วันที่สามนะคะ นี่โรงแรมเราอยู่กลางหุบเขา นี่เลยเป็นน้ำภูเขาน้ำแข็งล้อมรอบเนาะ อยู่มาสามวันโดยไม่เล่นอินเทอร์เน็ต พอดีที่โรงแรมมี Wi-Fi ก็อาจจะแบบมีเข้าไปเล่นนิดนึง แต่ก็แบบไม่ได้เล่นเยอะอะ เปิดเข้าไปดู notification แล้วก็กดออก ก็ดีอยู่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปนั่งรถไฟ เดินทางกันดีกว่า เฮ้ย สวยมาก ออฟฟิศแบบแม่บ้านญี่ปุ่น ตอนนี้อยู่บนรถไฟเบอร์นีนาเอ็กซ์เพรสมุ่งหน้าไปเมืองมิลาโน ประเทศอิตาลี รถไฟก็จะเห็นแบบ สามพันเมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ นี่ฝั่งนี้เป็นสกี โอ้ สวยมาก ขาวไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปข้างล่าง มีเวลาสิบห้านาที <laughs> เพิ่งจะถอดครบใส่ชุดใหม่นะคะ เพราะเราแวะลงไปถ่ายรูปในอากาศติดลบ อ่ะ ไปแต่งตัวอีกรอบ ตอนนี้เราก็แวะลงมาถ่ายรูปนะสถานีอะไรสักอย่าง ลื่นมาก โอ้ sorry ลื่นมาก นี่วิวข้างหลัง ฮัลโหล วันนี้เป็นวันที่สี่ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เที่ยวแบบไม่ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้แค่ Wi-Fi โรงแรมนิดเดียว วันนี้จะไปเบลินโซนาทางตอนใต้ของ switzerland ใช่ แล้วก็ไปชมปราสาทเก่า แล้วก็จะนั่งรถไฟกราเซีย รถไฟด่วนที่พี่ไกด์บอกว่าช้าที่สุดในโลก แล้วก็เราจะไปจบวันที่เซอร์แมท จะไปเคาน์ดาวน์ในอ้อมกอดแห่งขุนเขา นะคะ <laughs> แปร ขาวโพลนมาก ไม่ต้องใช้รีเฟกใดๆนะ หน้าก็จะแบบ สว่าง กระจ่าง ใส สุดยอด ดูสิ แล้วก็ ต้องไปขึ้นรถไฟเลยนะ กราเซียเอ็กซ์เพรส อีกสองชั่วโมง เพื่อไป ไปนอนตรง เอ่อ เชิงเขาที่จะขึ้นไป เซอร์แมท แล้วก็พรุ่งนี้วันที่หนึ่งธันวาคม เราก็จะไป หาภูเขาแมทเทอร์ฮอร์น เอาจริงถ้าเราตกรถไฟก็จะนอนอยู่แถวนี้ โอ้ยใช่ไหม โอ้โห ถึงแล้วสถานีรถไฟ เราจะไปขึ้นรถไฟกันเถอะของเมืองแอนเดอร์แมท นะคะ ตอนนี้ลงจากรถไฟมาที่ เอ่อ สถานีบริกนะคะ แล้วก็เมืองนี้เป็น เมืองที่อยู่ เอ่อ เนินเขาก่อนจะขึ้นไปเซอร์แมท ก็ยังดีที่แบบว่ามีบรรยากาศของความ คริสต์มาส มีไฟไฟ เดี๋ยวไปดูว่ามีอีเวนต์อะไรในเมืองบ้าง ตรงนั้นมีเสียงเพลงน่าจะเป็น ลานสเก็ตอีกเช่นเคย อีเวนต์ประจำ ประเทศ switzerland นะคะ ช่วงนี้ อีเวนต์ประจำเมือง switzerland นะคะ ช่วง โอ้ มีต้นคริสต์ม น่ารัก วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเวลา หกโมงเย็นของ switzerland เท่ากับเที่ยงคืนของประเทศไทยนะคะ แล้วเราก็แหกกฎด้วยการเล่นเน็ตไปแล้ว <laughs> แต่ก็เล่นนิดเดียวเพื่อ Happy New Year กลับไปที่ไทย เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวแล้วก็กลับขึ้นมาเขาน์ดาวน์ใหม่ เออใช่ขึ้นไปกินข้าวที่ rooftop ของโรงแรมกลางหุบเขา ไปกินข้าว วันสุดท้ายของปี สองพันสิบเก้า ไวน์สวิส
แค่ Sland
อันนี้คือ Exotic Banana Coconut Soup มัน Exotic ไป อ๋อ อันนี้คือซุป traditional กล้วยดิบ
กล้วยดิบเหรอ
มันก็ มันก็เป็นเหมือนแกงกะทินิดหนึ่ง แล้วก็กล้วยนิ่มๆ แปลกๆ กินได้ค่ะ อันนี้เรียก croquette นะคะ เป็นแป้งแล้วก็ข้างในเป็น ไม่เห็นรู้สึกถึงมะเขือเทศเลยอะอ๋อ potato อืม เป็นมันฝรั่งทอดนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ลงมาเขาน์ดาวน์อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมนะคะ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายเตรียมเขาน์ดาวน์เตรียมเขาน์ดาวน์นี่นะคะเราเอาไวน์มา
ตกลงไวน์หรือแชมเปญ
เออแชมเปญ <laughs> เราเอาแชมเปญมาแช่ในหิมะนะคะ เพื่อจะกินตอนเที่ยงคืน นี่ Happy New Year นะคะ โอ้
ในฝั่งนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห
เอ้ยชีวิตเร่งรีบมากเลยอ่ะ วันสุดท้าย เมื่อกี้อยู่ในช็อปแล้วออกมาขึ้นเรือไม่ทัน ตกเรือพี่แทบตายไงต่อดีเนี่ย เคว้งเลยนะคะ งงอ่ะ เราเขาไปไหนกันหมด
อืม ถ่ายกับท่าเรือแทนนะ ไปต่อไม่ถูกเลยตกเรือ เมื่อกี้ทัวร์นะ สิบโมงบอกว่าเรือออกแล้วเราก็มาตรงท่าเรือเนี้ย สิบโมงหนึ่ง หนึ่งนาที แต่ว่าตอนที่สิบโมงหนึ่งนาทีก็ไม่เห็นเรือสักลำเลยอะ ก็เลยงงว่าสรุป เรามาถูกท่าหรือเปล่า แต่ประเด็นไม่ได้เสียดายที่ไม่ได้ล่องเรือนะ เสียดายตังค์ที่ซื้อตั๋วไปแล้ว อืม ได้แต่ดูเรือออกจากท่า แต่ก็ไม่รู้ว่าท่าไหนของเรากันแน่ <sighs> ไหนๆก็ไหนๆก็ชมวิวไปก่อนแล้วกัน ทะเลสาบเลคลูเซิร์น สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ที่ น่าจะพักจากเราอยู่ เที่ยวแบบไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็มีอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ
จำไว้เลย
ไม่มีใครติดต่อเราได้ แล้วเราเนี้ยเราก็โดนทิ้งอยู่ที่ อยู่ที่ฝั่งเมือง เพราะคนอื่นลงเรือหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลยไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ มาตายเอาตอนจบวันสุดท้ายจะกลับบ้านแล้ว เริ่มไม่รอด นี่คือแม่กริ้วไปแล้วนะคะ และไม่ได้กริ้วเลย นี่ดูหน้านะคะ ดูหน้าก่อนนี่ คนตกเรือ <laughs> สองพันยี่สิบ ไม่รู้ยังไงต้องรอคนอื่นกลับมา เพราะตอนนี้เราไม่มี การติดต่อกับคนอื่นไม่ได้เลย นั่นแหละทุกคน ใครอยากจะลองเที่ยวแบบไม่มีเน็ต ก็ต้องทำใจหน่อยนะ มันก็จะเจออะไรแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ฝั่งเมืองไป หลังจากตกเรือ ก็กลับเข้าช็อป ฮัลโหล และแล้วก็เดินทางมาถึงเมืองสุดท้าย ของการเที่ยวก็คือ เมืองซูริกนะคะ เมืองที่มี สนามบิน แต่ว่าตอนนี้มา มาพักเดินเล่นได้อีกประมาณ สองชั่วโมงสุดท้ายก่อนไปสนามบิน นี่ก็คือสภาพ เพิ่งตื่น ก็มาเดินชมเมืองกันไปเรื่อยๆ ข้ามถนนก่อน เดี๋ยวไปดูโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ ข้างหน้าเป็นโบสถ์ นี่คือเซนต์ปีเตอร์นะคะ นาฬิกาน่ารัก วันนี้ก็เดินเล่นชิลๆสองชั่วโมง ไม่ช้อปปิ้งแล้ว เงินหมดแล้ว เตรียมกินมาม่าแล้ว กลับไปชดใช้กรรมแล้ว เมื่อกี้หลับอะในรถ เลยไม่ได้ฟังข้อมูลอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็นั่นแหละ เมืองนี้ก็เป็น เมืองที่ใหญ่ ที่สุดใน switzerland คนก็เดินไปเดินมาก็ แอบงงๆเหมือนกันนะ นี่คือวันธรรมดาแต่ว่า ทุกคนก็มาเดิน ไม่มีใครทำงานเลยอะ นี่เห็นปะ อันนี้เป็นวันธรรมดาแต่ว่า คนก็เดินเต็มเมืองเลย ปิดทริปตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเมืองสุดท้ายของทริป switzerland ถ่ายรูปและชมวิวเถอะ เย่สวยงาม ลาลา